อยู่ต่างประเทศก็ไม่ใช่ปัญหาการเรียนออนไลน์เราเรียนได้รอบโลก นักเรียนคนนี้อยู่อังกฤษนะ จาก อี พี สอง อี พี แรกที่พามาดูว่าพอตอนที่เราขีดเส้นขีดไงอ่ะบทเรียนถัดไปเรียนยังไงนะจนมาถึงภาพนี้ก็ได้เริ่มทำงานสีแล้วนะ นักเรียนบอกว่าไม่ค่อยได้มีเวลาฝึกเท่าไหร่ เพราะว่าเตรียมตัวสอบใบขับขี่นะ อันนี้คือนักเรียนขนาดไม่ค่อยมีเวลาฝึกเท่าไหร่นะ อันนี้คือภาพที่สามเองก็ทำออกมาได้เส้นแบบคมกริบนะ อันนี้ก็เป็นการฝึกทำงานสีครั้งแรกด้วย อ่า แล้วก็มาภาพนี้นะ อันนี้เป็นภาพขนนกที่ใช้เทคนิคการวิบนะ สองภาพเนี้ยมิมดูออกเลยว่าทำภาพไหนก่อนภาพไหนหลัง ทำภาพนี้ก่อน เพราะว่าเส้นค่อนข้างที่จะไม่ค่อยละมุนเท่าไหร่ ทำภาพนี้หลัง เพราะว่าเส้นค่อนข้างที่จะละมุนดูเป็นวิบมากขึ้น ดูมีความเข้าใจมากขึ้นนะ อันนี้คือจับเครื่องไม่กี่ครั้งเองนะ ก็ทำภาพนี้ได้แล้ว ซึ่งจริงๆอ่ะ แค่ทำภาพนี้เป็นภาพเดียวเนี่ย รับลูกค้าได้แล้วนะ เราอาจจะไม่ใช่แบบทำครั้งเดียวแล้วรับลูกค้าได้เลย เราอาจจะต้องมีการฝึก สามสี่ ครั้งเพื่อที่จะให้คล่องมือเรื่องการวงการวิบอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วเราก็สามารถรับลูกค้าภาพนี้ได้เลยนะ ซึ่งจริงๆอ่ะ ถ้าเราอยากจะเริ่มรับลูกค้าจริงๆอ่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งทุกอย่างก่อน ค่อยรับก็ได้นะ เราเก่งเฉพาะด้าน เฉพาะทางด้านนั้นๆ เราก็สามารถรับลูกค้าได้เลยนะ มันหมายความว่าในการเรียนออนไลน์ของเราอ่ะ ไม่ต้องเรียนจบคอร์สถึงจะสามารถสร้างเงินได้นะ เราเรียนไปแค่บทเรียนใดบทเรียนหนึ่ง แล้วโฟกัสบทเรียนนั้น ทำความเข้าใจบทเรียนนั้น เรียนย้ำๆหลายๆรอบบทเรียนนั้น แล้วเราเอาตรงนั้นน่ะมาทำเงินได้เลยนะ เราสามารถสร้างเงินไปพร้อมกับการเรียนได้เลยนะ อันนี้คือนักเรียนไม่ค่อยมีเวลานะ แล้วก็นักเรียนมีงานอยู่แล้วด้วย นักเรียนอาจจะเออไม่ได้ทำแบบว่าควบคู่กับการหาลูกค้าไปด้วย แต่ถ้าสำหรับบางคนอยากจะเป็นช่างสักเต็มตัวเลยเนี่ย มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ ถ้าเราเข้าใจบางจุดแล้วอะเราสามารถฝึกหนังเทียมคู่กับคนจริงไปได้เลยนะ ฝึกบทหนึ่งเอาไปสักคนจริงได้เลย ฝึกบทหนึ่งเอาไปสักคนจริงได้เลย และในระยะเวลานั้นเราก็เรียนคู่ไปด้วย เรียนคู่ไปด้วย นั่นเท่ากับว่าเรียนไปด้วยเราจะสามารถหาเงินไปด้วยได้ในเวลาเดียวกันเลยนะ อันนี้ก็คือผลงานนักเรียนที่จับเครื่องมาไม่กี่ครั้งเองนะ ก็ทำภาพนี้ได้แล้ว แล้วภาพต่อมาก็จะเริ่มเข้างานขน แต่ว่าภาพงานขนน่ะดูแล้วเหมือนนักเรียนอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยชอบในสไตล์แบบนี้เท่าไหร่ ก็เลยดูออกมาไม่ค่อยละมุนเท่าไหร่ แต่ถ้าถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้ในระดับหนึ่ง แต่อาจจะไม่ค่อยละมุนเท่าไหร่นะ นักเรียนจะชอบเป็นพวกงานภาพเหมือนมากกว่า ซึ่งใครอยากจะทำภาพพวกสไตล์แบบนี้ได้ตั้งแต่เพิ่งจะเริ่มฝึกสักเลยนะ แล้วเรียนไปด้วย ฝึกรับลูกค้าไปด้วย ฝึกคนจริงไปด้วยนะ มิมจะแนะนำเป็นคอร์สออนไลน์นะ เหมือนนักเรียนคนนี้ นักเรียนคนนี้ชื่อคุณปอนะ อยู่อังกฤษ เรียนแบบไม่ได้มีเวลา ในการเรียนมากนักด้วยนะ เรียนบ้างไม่เรียนบ้างก็ตามที่เห็นแบบว่าส่งผลงานมาบ้างไม่ส่งบ้าง อาจจะเว้นระยะเวลาไปบ้าง แต่การจับเครื่องทุกครั้งเห็นการพัฒนาเห็นการเปลี่ยนแปลงทุกครั้ง ถ้าใครอยากจะได้ผลงานสวยๆแบบนี้ตั้งแต่เพิ่งจะเริ่มจับเครื่องนะ แอดมาบ้านเขียว แอด ไอ เอ เอ็ม เอ็ม ไอ เอ็ม แจ้งแอดมินว่าสนใจเรียนสักลายออนไลน์นะ จ่ายครั้งหนึ่งเรียนได้ตลอดชีพ ไม่มีลบคลิป ให้คำปรึกษาตั้งแต่ศูนย์จนเปิดร้าน เรียนได้ทุกที่ทุกเวลานั่งอยู่บนดาวอังคารก็เรียนได้ ถ้ามีอินเทอร์เน็ตมีมือถือเรียนได้ทุกที่ จะเรียนในมือถือในคอมใน iPad เรียนได้ ทุกภาพที่ทำตั้งแต่เริ่มศูนย์จนไปถึงการสักคนจริงคนที่ร้อยคนที่พันแล้วก็ยังสามารถส่งผลงานให้มิมช่วยคอมเมนต์ได้ ทุกๆภาพมิมจะคอมเมนต์เป็นแบบวิดีโอ ทุกๆวิดีโอไม่ใช่คอมเมนต์แบบกะโหลกกะลาที่แบบว่าพูดพูดแล้วผ่านไปทุกจุดที่มิมมองแล้วรู้สึกว่ามันดีกว่านี้ได้ มันจะต้องปรับมันจะต้องแก้หรือว่ามันสวยอยู่แล้วมิมจะบอกทุกจุด จะไม่ใช่มาแบบว่าดีอยู่แล้วดีอยู่แล้วเอาแค่นี้แหละไม่ต้องปรับไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องแก้อะไรจะไม่ใช่แบบนั้นทุกคอมเมนต์ที่มิมตอบไปมิมจะช่วยดูให้ดีที่สุดเพื่อที่จะให้นักเรียนพัฒนาได้เร็วที่สุด เพราะว่าทุกๆคอมเมนต์มันจะทำให้ตัวนักเรียนเองได้กลับไปมองย้อนงานตัวเองว่าจุดไหนที่มันดีจุดไหนที่มันไม่ดี ถ้าเราได้แก้ในจุดที่มันไม่ดีเนี่ยฝีมือเรามันจะพัฒนาไปเร็วมาก เราลองสังเกตดูตอนที่เราฝึกสักเองแบบไม่มีคนช่วยดูอะเราก็จะทำไปมั่วๆทำไปมั่วๆสิบภาพยี่สิบภาพสามสิบภาพบางทีก็ยังแบบไม่ได้ต่างกันมากภาพแรกกับภาพที่ยี่สิบเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจุดไหนที่เราจะต้องแก้จะต้องปรับ แต่ถ้าเรามีคนคอยช่วยไกด์ว่าจุดนี้แม่งไม่ดีเว้ยจุดนี้สวยแล้วจุดนี้ปรับแบบนี้ปรับไฟแบบนี้เอียงมือแบบนี้ทำแบบนั้นทำแบบนี้เราจะพัฒนางานได้ไวมาก แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ว่าคอมเมนต์แต่เฉพาะแบบแรกๆเพิ่งจะเข้ามาก็คอมเมนต์นักเรียนของมิมบางคนอยู่ตั้งแต่ สองสาม ปีที่แล้วทุกวันนี้ยังส่งผลงานมาให้มิมคอมเมนต์อยู่เลยก็มีมิมก็คอมเมนต์ตอบกลับไปแบบจริงใจที่สุด ถ้าตรงไหนที่มันยังไม่ดีที่มันยังผิดซ้ำซากมิมก็จะบอกตรงๆเลยว่าตรงนี้มันผิดซ้ำซากนะปรับนะอย่าลืมกลับไปปรับนะมิมก็จะทักกลับไปย้ำอีกบางทีว่าปรับนะอย่าลืมกลับไปปรับนะอะไรแบบนี้นะก็ถ้าใครอยากจะได้ผลงานสวยๆตั้งแต่เพิ่งเริ่มจับเครื่องเลยเนี่ยแอดมาบ้านเขียว แอด ไอ เอ เอ็ม เอ็ม ไอ เอ็ม แล้วแจ้งแอดมินว่าสนใจเรียนสักออนไลน์นะ